สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พากษ์ ก่อน เกมสำหรับวันนี้ขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เป็นการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปีพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายผ่านระบบ FIFA23 ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งกันจริงในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ ในเวลาบ้านไทย 4 ทุ่มตรงครับ เชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ True Premier League ฟุตบอล 1 และ 2 สำหรับก่อนแข่งวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 4 ของตาราง 20 นัดมี 39 คะแนนส่วนคริสตัลพาเลซอันดับ 12 20 นัดมี 24 คะแนน สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับอาร์เซนอลในเกมที่แล้วนะครับ มาดู 11 รายชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบ 4-2-3-1 มีเดกอาหวานบิซาก้าวารานมาติเนสรุกชอ แดนกลางมีคริสเตียนอิเล็กเซน สกอตเบคเทอร์มิเนด้านบนมีแอนโทนีบรูโน่ฟ r นันเดส มาแคสแรชฟอร์ดหน้าเป้าให้เป็นวูสเวกโฮส กองหน้าตัวใหม่จากเบสิกสตัต มาดู 11 รายชื่อของคริสตัลพาเลซครับในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับมีเกต้าโจเอลวอร์ดริชาร์ดเกฮีมิเชล แดนกลางมีชูฟดูกุเร่ด้านบนมีอังเดรอายิวมิดฟิลด์ซาฮาเอเซ่ เอดูอาร์เป็นหน้าเป้าครับในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับ ในการทีมของแมนยูได้แก่เอริกเทนฮากส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซได้แก่แพทริกวิเอรา ก่อนแข่งวันนี้มีสายฝนปลายลงมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดีขึ้นครับฤดูกาลนี้ ลุ้นถึงแชมป์นะครับ นัดที่แล้วไปชนะเรดดิ้งมาครับขออภัยเป็นเล่นในบ้านครับในเกมเอฟครับเกมจะเริ่มครับคริสตัลพาเลซบุกจากขวาไปซ้ายเริ่มเกมก่อนครับ เบนซิซาฮาพามาทางขวาครับ อิลิกเซนพยายามจะสไลด์ครับ ตักมาทางซ้ายครับซาฮา อังเดอายิว เก็บบอลได้ครับอายิวจะแทงติดบอลบิซาก้าครับแอนโทนีครับ บูโน่เฟอร์นันส์ให้กับเว็กซ์โฮส รูปร่างใหญ่ทีเดียวครับสำหรับเว็กซ์โฮส วานบิซาก้า เข้ากลางมา ให้กับแอนโทนีไหลมาที่บูโน่ พยายามจะให้เวก ติดบล็อกอยู่ครับ บอลสวนของคริสตัลพาเลซยังไปไม่ได้ครับอังเดอายิว จอแดนอายิวครับขออภัยครับซาฮาเลี้ยงตัดมาแล้วโอ้โหพยายามจะปาดไปทางขวา บอลอยู่ที่และซอยให้กับบูโน่ฟานาส ไหลมาแอนโทนีโอ้โหติดดูกุเร่ครับชูฟ จอแดนอายิว ซาฮาพามาทางซ้าย สั้นๆกับอายิวซาฮาแล้วก็ปัด เอดูอาร์ครับยังไม่ได้ครับสำหรับคริสตัน ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกล้ำหน้าหรือเปล่าครับเมื่อกี้ แอนโทนีครับพามาก่อนแทงทะลุทางซ้าย ทันไหมครับแรดฟอร์ดเข้าขวาแรดฟอร์ดให้ตรงกลางมาบูโน่ซีบโอ้โห เข้ามือสบายมากสำหรับเกต้า ไหลสั้นมาทางขวาวอร์ด ดูกุเร่ เอเซ่ ซาฮา 1-2 กับดูกุเร่ครับเด็กเก่าของแมนยูครับมิดฟิลด์ซาฮา ทำผลงานได้ดีกับคริสตันครับ มีข่าวกับหลายทีมก็ยังไม่ไปไหนครับสำหรับมิดฟิลด์ซาฮา บอลของแมนยูครับเจ้าถิ่น อย่าง 0-0 ครับ 15-16 นาทีแรกครับ ยังทำอะไรกันไม่ถนัดครับ ลูกชอ วันนี้แดนกลางมีตัวสำรองอย่างคาซิมิโร่ครับมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยครับ เวสโฮส แรชฟอร์ดให้กับเวกโฮสกลางมาที่แอนโทนีโหติดดูกุเร่มาตัดบอลได้ครับ เราจะได้โต้เปล่าครับมิเชลไปไม่ได้ครับติดแม็กโทมิเน วานบิสก้าครับไหลมาที่แอนโทนีมีช่องไม่ส่งแล้วส่งไปแล้วครับ บูโน่ให้เวกโฮสเข้าซ้ายเวกโฮส บังอยู่เวกโฮสปาดมาที่แรชฟอร์ดแล้วเป็นเวกโฮสโอ้โห เวต้ายังล้มตัวปัดไว้ทันครับลูกยิงของเวกโฮส ชอบใจครับสำหรับ แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นครับเนี่ย แต่มุมของแมนยูครับ อีริกเซนเล่นสั้นกับบูโน่ครับ ผ่าไปก็ติดอยู่ยังได้บอลของแมนยูครับบูโน่แล้วเป็นแรดฟอร์ดครับโอ้โห 1-0 ทันทีครับมาแคสแรดฟอร์ดครับชั่วโมงนี้ต้องเขาเลยครับ มาแคสแรดฟอร์ดครับโอ้โห จังหวะไป ฉกบอลครับ ตวัดยิงด้วยขวาแล้วครับดูภาพช้าครับดูครับเกมเริ่มจากอีริกเซนกับบูโน่ครับ 1-2 นั้นโอ้โห บูโน่นั้นเป็นคนที่ส่งบอลดีครับดูครับจ่ายมาแล้วอู้แค่ตวัด เกวต้าก็ล้มตัวไม่ทันครับ 1-0 ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นขึ้นนำครับสะใจครับเทนฮาก ในนาทีที่ 23 ของเกมครับเจ้าถิ่นออกนำไปแล้วครับ บอลของเอเซ่ครับ กลางมาที่เอดูอา พามาข้างหน้ามี4คนไม่มีเพื่อนยิงเลยโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหเอดูอาครับโอ้โหเคลียร์เริ่มเกมไม่ทันไรครับ โอ้โห กองหลังนั้นไปปล่อยให้พื้นที่ว่างสำหรับเอดูอาครับดูจังหวะภาพช้าครับโอ้โหลูกนี้ พามาไม่มีใครกดด้วยขวาครับโอ้โหให้บอลพุ่งเสียบเสาสองอย่างสวยงามครับ ดูครับโอ้โหติดไซด์ก้อยนิดหน่อยครับโอ้โห แพทริกเวล่าครับโอ้โหกลับคืนสู่เกมครับ คริสตัลพาเลซ 1-1 ครับจากเอดูอาร์นาทีที่ 26 ครับ โอ้โห เริ่มกันใหม่แล้วครับเกมสนุกครับคู่นี้ ฟานบิซาก้าให้กับแอนโทนีครับ อิริกเซน วานบิซาก้า ยังเน้นครับ หาเพื่อนอยู่ให้กับแอนโทนี วานบิซาก้ายังไปไม่ได้ครับบูโน่ อิริกเซนกับบูโน่ครับเวกโฮสเป็นบูโน่ จังหวะกักกักไม่แน่ใจว่าจะ เจตนายิงหรือส่งครับแม่ เหมือนไปโดน กระแทกด้านหลังของกองหลังคริสตัลพาเลซครับบอลอยู่ที่แอนโทนีครับ แอนโทนีให้กลางมาสวยครับเวกโฮสให้กับบูโน่พลิกเข้าขวาแม่ยังได้อยู่ครับตอกส้นมาที่อิริกเซนกดยังติดดูกูเร่ครับมงกดไปก่อนครับมิเชล ยังได้อยู่แม็กโทมิเน่บูโน่ป้ายมาที่อิริกเซนเวกโฮสไปไม่ไหวครับแม่ ติดมิเชลบอลสวนของคริสตัลพาเลซเอดูอาร์ครับ ผู้ทำประตูตีเสมอให้กับคริสตัลพาเลซโอ้โห โอ้โหกดขวาครับบอลหายครับ บูโน่ ฟ r นันเดส ไหลมาที่เวกโฮส ไม่มีธงก็ 2-1 ครับเวกโฮสครับประตูแรก ในเกมพรีเมียร์ลีกครับของเขาครับ โอ้โห เนี่ยบอลตัดเข้ามาครับบูโน่อีกแล้วครับโอ้โหดูการจ่ายลูกนี้ killer pass มากครับอู้แล้วเวกโฮสยิงเสาแรกครับหมดสิทธิ์ตั้งแต่กูต้าครับ อูดูบอลครับแล้วเท้าไม่ต้องดูครับใส่ไปเลยกดด้วยขวาครับเสียบเสาแรกอย่างสวยงามครับเวกโฮส ศูนย์หน้าตัวเก่งใหม่ครับโอ้โห ตอบสนองอิริกเทนฮากได้อย่างชัดเจนครับ เวกโฮสครับนาทีที่37ครับ ช่วยให้เจ้าถิ่นขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1ครับ บอลโมเมนตัมเป็นของเจ้าถิ่นครับ มาแคสแรชฟอร์ด พามาทางซ้ายแรชฟอร์ดตักติดดูกูเร่เป็นลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้ กองเชียร์ได้เฮครับแม่ ในมุมของแมนยูโดยคริสเตียน อีริกเซนครับ นี่ก็ย้ายมาจากสเปอร์ไป ทางด้าน เป็นฟอร์ดไม่แน่ใจครับใครรู้ก็ช่วยฝากคอมเมนต์นะผมติดอยู่ที่ปาก <laughs> นึกไม่ออกครับเอาบอลของแมนยูก่อนริชาร์ดโอ้สไลด์โอ้โห ใบเหลืองเปล่าครับโอ้โห แม็กโทเมโนไปตัดเกมแม็กโทเมเนไปตัดเกมครับ โอ้โห โอ้โหเข้าด้านหลังครับชัดเจนมากครับใบเหลืองครับ บอลตั้งเตะจากฝั่งตัวเองของคริสตัลพาเลซครับ4 นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกครับ เจ้าถิ่นยังนำ 2-1 ครับ เหลืองแรกของเกมครับสกอตต์แม็กโทมิเน แอนโทนี คืนหลังมาที่ราฟาเอล วาราน วานบิซาก้ากับแอนโทนีครับ ไม่เร่งมากครับอาจจะประคองให้จบครึ่งแรกโดยสกอร์นี้ครับคริสเตียน อีริกเซน พามาทางกลางครับ วนกลับเข้ามาให้กับบูโน่ ฟอร์นันส์ เวกฮอส ทำทางมาทางขวามีแอนโทนีบูโน่กัดชี้แล้วไม่โอ้ไปอยู่ติดบล็อกยังไม่ล้ำหน้าครับอีริกเซนติดชูฟ ยังได้อยู่อีริกเซนเก็บบอลได้ครับ บูโน่ ฟอร์นันส์ให้กลางมาที่แรชฟอร์ดแล้วก็เป็นคริสเตียน อีริกเซนโอ้โห โอ้โห ปั่นด้วยซ้ายเกือบเสียบเสาครับแม่ ยังไม่ได้ครับนาทีสุดท้ายครับทดเวลาบาดเจ็บแค่2นาทีครับ จะเล่นสั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับได้ผลนะครับ ลูกตั้งเตะ ของแมนยูครับอีริกเซนกับบูโน่ พามา2นาทีนั้นหมดครับอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับแอนโทนีจังหวะสุดท้ายของแมนยูครับอีริกเซนให้แม็กเทมิเนบูโน่ไปทางซ้ายไม่ทันแล้วครับแล้วก็จบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังขึ้นนำอยู่2-1ครับ กับคริสตัลพาเลซเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ รับชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซสำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ในเวลาบ้านไทย 22 นาฬิกาครับ 4 ทุ่มตรงครับไปติดตามรับชมกันได้ที่ช่อง 2 พรีเมียร์ลีกฟุตบอล 1 และ 2 เกมครึ่งแรกนั้นแมนยูออกนำ 2-1 ครับจากแรชฟอร์ดเบิร์กฮอสส่วน คริสตัลพาเลซได้จากเอดูอาร์ ยิงไกลอย่างสวยงามครับ เกมครึ่งหลังจะเป็นเช่นไรครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อเลยครับเอเซ่ครับแทงทะลุมาแล้วเป็นเอดูอาร์โอ้ยไม่ยิงครับพยายามจะจ่ายให้เพื่อนครับ เดกิอากับมาร์ติเนสครับ 1-2 ที่หน้าบ้าน ตักยาวขึ้นหน้าครับขึ้นถึงไหมถึงครับแม็กโทมิเน เหลืองแรกของเกมแม็กโทมิเนนั้นไปเข้าข้างหลังนะครับ โดนใบเหลืองตั้งแต่ครึ่งแรกครับจอร์แดนอายิวครับ พยายามจะ ตวัดกับ บอลสวนของแมนยูโดยแรดฟอร์ดครับ มาทางซ้ายแรดฟอร์ดเดี่ยวทรนงจากไทเซนโอ้โหเข้ากลางมาเวกโฮส ติดครับดูเร่ให้กับจอร์แดนอายิว เอเซ่ ซาฮาให้กับเอดูอา ซาฮาทางซ้ายว่างครับมีพื้นที่ครับ มิเชลยังไปไม่ได้ครับติดบล็อก แอนโทนีครับโอ้โหลอดขามาได้สวยงามครับเวกโฮส ถือว่าปรับตัวได้ดีครับสำหรับเวกโฮส ศูนย์หน้าตัวใหม่จากเบซิตัสครับ มาแทน ทางด้านแอนโทนีแม็กซิเอลครับในช่วงเวลาเขาดิ้นบาดเจ็บอยู่ยาวนานครับบอลอยู่ที่อีริกเซนให้กับเวกโฮส โอ้โห top form จริงๆครับ พูดไม่ทันขาดคำครับเวกโฮสครับ ยิงประตูที่2ของเขาและเป็นประตูที่ 3-1 ช่วยให้แมนยูขึ้นนำอีกครั้งครับโอ้โหดูจังหวะจ่าย เริ่มที่อีริกเซนครับแทงทะลุโอ้โห คล้ายๆกับลูกแรกครับ แต่ลูกนี้โอ้โหได้เลือกครับลูกกด เหมาะเจาะจริงๆครับโอ้โหเวกโฮส ลุ้นแฮตทริกแล้วครับโอ้โห เทนฮากครับ พอใจกับผลงานครับสกอร์นี้แต่ยังไม่จบเกมครับ เกิดขึ้นได้หมดเริ่มกันใหม่ครับคริสตัลพาเลซครับ ต้องไล่กันมาสักประตูก่อนครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาติดลูกชอหูเกี่ยวบอลลงด้วยซ้ายอย่างสวยงามครับนิ่มนวลมาก บอลของแมนยูโดยชอครับให้กับแรชฟอร์ด ต้องมาล้วงถึงแดนตัวเองครับแรชฟอร์ดเวกโฮส มาที่ แม็กโทมิเนเวกโฮสโอ้โห การยืนตำแหน่งเขาดูโดดเด่นมากครับ แรชฟอร์ด มาทางซ้าย แรชฟอร์ดให้ย้อนมาที่แม็กโทมิเนแรชฟอร์ดให้กับเวกโฮสยิงแล้วซ้ำอีกโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหมงตั้งมาเอริกเซนเวกโฮสกับบูโน่ยังสับอยู่มาทางซ้ายโอ้ติดชูบครับเป็นบอลสวนของคริสตัลพาเลซจอร์แดนอายิว ให้กับเอดูอาร์มาทางขวาจอร์แดนอายิวมาทางขวาโอ้โหข้างหน้ายังไม่มีเพื่อนเอเซ่กับซาฮาเตอร์ไม่โอ้โหติดชอบล็อกไปก่อนแล้วโอ้โหได้บอลด้วยครับเวกโฮส เวกโฮสย้อนขึ้นหลังมาแม็กโทมิเน่เล่นกันง่ายครับนำสกอร์2ลูกครับ เกมค่อนข้างลื่นครับช่วงนี้ครับสำหรับผีแดงครับ ดูแทงทะลุช่องเวกโฮสให้กับบูโน่ยิงไปตรงตัวเกต้าครับ ยังไม่ได้ประตูที่4ครับ15 นาทีเศษครับ แมนยูเจ้าถิ่นยังนำ 3-1 ครับคริสตัลพาเลซ บอลอยู่ที่แอนโทนีครับ เลาะมาให้ไปทางขวาที่วานบิซาก้า พามาไม่ได้ครับต้องกลับ ยังไม่ส่งกลางมีให้แม็กโทมิเนจับบอลได้ ไหลมาแรชฟอร์ดบูโน่เข้าซ้ายย่องย่องย่องรอครับแม่ เกฮีครับแก้ไขก่อน มิเชลกับเกฮี ไหลมา <coughs> ขึ้นหน้าติด ยังได้อยู่ครับคริสตัลพาเลซเกฮี10 นาทีสุดท้ายแล้วครับ มิเชลติดแอนโทนีก็ไปไม่ได้ครับโอ้โห ยืนตำแหน่งของแมนยูนั้นทำได้ดีครับ เฟอร์นันเดส แม็กเทอร์มนีพยายามจะลุยครับ วินฟิซาฮาเข้ากลางมาที่เอดูอาย้อนเราพักบอลได้ครับ เอดูอาพามาทางขวาก็มีให้กลางที่เอเซ่โดนวารานครับจิ้มด้านหลังครับ บอลโต้กลับของแมนยูครับบูโน่โดนดูกูเร่บ้างครับแม่ แก้ไขโดย5นาทีสุดท้ายนะครับ ซาฮา พามาทางซ้ายยังไม่มีเพื่อนมาเชื่อม ซาฮาต้องใช้ความสามารถเพราะเฉพาะตัวครับแข็งแกร่งด้วยครับซาฮาเข้ากลางมาให้กับดูกูเร่ตอกมาที่เอดูอาให้กับจอร์แดนอายุยังติดบอลแล้วก็เข้าไหมไม่เข้า โอ้โห จังหวะซ้ำดาบ2ครับของจอร์แดนอายุยังไม่ได้ครับ นาทีสุดท้ายนะครับ ดูซิว่าจะทดกี่นาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีครับโอ้โห3แต้มที่ออลแทรฟฟอร์ดนั้นไม่น่าหลุดมือครับ แอนโทนีครับ ไปไม่ได้ครับ แล้วก็จบเกมเปล่าโอ้โหเป็นลูกฟาวก่อนครับ จะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับ เจฟฟรีย์ชูส ให้กับฮูเกตครับเข้ามาบ้างครับแหม แพทริกเวล่ามาเปลี่ยนช่วงท้ายเกมครับ ยุ่งนะครับเหมือนทีมนำครับแหม ซัดยาวหน้ามาครับ ติดแม็กทอมิเน่เวกโฮสเก็บบอลแล้วก็จบเกมที่ออลแทรฟฟอร์ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับเก็บ3แต้มได้สำเร็จครับ เอาชนะคริสตัลพาเลซได้3-1ครับ เวกโฮสศูนย์หน้าตัวใหม่2แรชฟอร์ด1ส่วน ทางด้านคริสตัลได้ประตูจากเอดูอาร์ตั้งแต่ครึ่งแรกครับทำได้แค่นั้นครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 3-1 ครับสำหรับวันนี้หากพากย์ผิดพากย์ถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับเป็นแบบจำลองเกมเท่านั้นผ่านระบบ FIFA 23 สำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ในเวลาบ้านไทย 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มตรงครับเชิญไปติดตามรับชมกันได้ที่ True Premier League ฟุตบอล 1 และ 2 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าหากลืม <laughs> อย่าลืมนะครับโอ้โห หากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในรูปแบบจำลองต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ